เสียงของลมนะคะ เสียงลมแรงมากนะคะ เราจะเข้าไปซื้อของ ได้รถแล้วนะคะ เราก็ไปเลย ไปซื้อของกันค่ะ วันนี้จะได้อะไรนะคะ วันอาทิตย์หรือว่า 2 อาทิตย์เราจะมาซื้อเยอะอย่างนี้เลยนะคะ อันดับแรกเข้ามาก็จะเจอพวกผักผลไม้ก่อนเลยค่ะ เราจะได้อะไร เดินตรงมาที่กระเทียมค่ะ ซื้อกระเทียมก่อน กระเทียมที่บ้านหมดค่ะ ได้แล้ว หลังจากนั้นเราก็จะไปดูผลไม้ค่ะ ในสิ่งที่เต๋าอยากได้ก็คือในอะโวคาโดค่ะ เดินมาตรงที่อะโวคาโดนะคะ สามลูก 26 โครนนะคะ ก็ราคาก็ประมาณนี้ค่ะ สตรอเบอรี่ค่ะ สตรอเบอรี่ยังไม่ใช่สตรอเบอรี่ของเดนมาร์กจะยังไม่ซื้อนะคะ ต้นหอม ต้นหอมใหญ่มากนะคะ แกงใส่ขี้เหล็กอร่อยค่ะ แล้วก็ส้มค่ะ แน่นอนค่ะ ส้มค่ะ นี่ตัวนี้ค่ะ ซื้อไปกินกับส้มตำค่ะ ก็มาเนื้อค่ะ โอ้โห เนื้อหมู เนื้อวัวค่ะ เนื้อเยอะมากนะคะ โอ้ ตัวนี้ใหญ่มากเลย 400 กว่านะคะ กี่กิโลเนี่ยนะคะ เยอะมาก แบบเลือกไม่ถูกเลยค่ะ นี่อันนี้เป็นตับค่ะ น่าจะตับหมูนะคะ นี่เป็นเนื้อหมูค่ะ 4,800 ประมาณเกือบ 2 กิโลค่ะ ก็อย่างนี้เลยค่ะ แล้วก็เนื้อข้าว เยอะมาก แบบเลือกไม่ถูกเลยค่ะ ว่าจะเอาอันไหนนะคะ พอไปถึงบ้านแล้วอยากได้นู่นอยากนี้นี่ค่ะ พอมาซื้อจริงๆ เลือกไม่ถูกจริงๆค่ะ มันเยอะมาก แล้วก็มานี่ ขนม มันเป็นวุ้นของที่นี่ค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ นี่ก็ประมาณนี้ค่ะ โอเคค่ะ